สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้กำลังเดินทางไปสุโขทัยครับไปดูรถ
สุโขทัย
ตอนนี้เวลา
2 ทุ่ม
2 ทุ่มแต่ตอนนี้เราถึงไหนเนี่ย
นิด
ตากฟ้า
ตอนนี้ถึงตากฟ้าแล้ว เหลืออีก300 โลได้มั้ง
ๆประมาณจะถึงนู่นกี่โมง
คาดว่าน่าถึงประมาณเที่ยงคืนตี 1ได้ค้างอีกแล้วครับผม ฝากเนื้อฝากตัวคนสุโขทัยด้วยนะครับ ผมรับซื้อรถ 24 ชั่วโมงนะครับ รับซื้อรถทุกรุ่นทุกสภาพ รถเก่ารถใหม่ผมรับซื้อหมดครับ รถสตาร์ทไม่ติด รถจอดเสียจอดพังเนี่ยรถที่จอดอยู่ทุกวัน แล้วก็จอดนานไม่ค่อยได้ใช้มารับซื้อนะครับผมรับซื้อเงินสดหน้างาน ทุกคนตอนนี้เวลา 5 ทุ่ม 18มาถึงแล้วสุโขทัยแถวอุทยานครับ คนเลยเนี่ย เมืองเก่า เดี๋ยวก็นอนโรงแรมแถวนี้ก่อนครับ อีก 30กว่าโลถึงบ้านเจ้าของรถ ไปเดี๋ยวนี่ เติมพลังก่อน
เข้าเซเว่นก่อน
งานครับ
มาหาเบียร์รถยกครับ
<laughs> ได้โรงแรมนะครับผมคืนละ400 บาทครับผมไม่แพงครับราคาถูกใจแล้วก็ โอเคนะครับที่นอนกว้างห้องน้ำกว้างสะอาด
แล้วเพื่อนอีกห้องหนึ่งนะครับ อยู่ไหนครับ
รอสักครู่นะครับ
อาบน้ำเหรอ <laughs> กินเลย
ว้ากินไปซะแล้ว ไม่รอเลยครับ
เรียบร้อยฮะคนละห้องฮะ
มาครับ
ห้องอยู่ข้างกัน
โอ้เดี๋ยวกินเสร็จนอนพรุ่งนี้เช้ามาลุ้นครับว่ารถเราจะจบไหม คือตื่นคนเดียวไม่ได้ต้องให้คนอื่นตื่นด้วย ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ
กูเต้นโอ้โหว่าแบบปวดหัวยิ่งป่ะ
เฮีย เสียดายเฮียถ่ายคลิปตอนบ่นเมียไม่ทัน เฮีย โอเคทุกคนตอนนี้อยู่หน้าโรงแรม นี่
มีขนมปังกับโอวัลตินกาแฟค่ะแต่เช้า
เติมพลังก่อนเติมพลังก่อนแล้วเดี๋ยวไปแวะดูธรรมชาติแป๊บนึงแล้วค่อยไปดูรถครับตอนนี้เพิ่ง8
เดี๋ยวลอง
โมงกว่าๆไป
แล้วก็ตัวปั่นน้ำก็เพิ่งเปลี่ยน
ไอ้ปั๊มน้ำ
ปั๊มน้ำ
แล้วมันรถไฟรั่ว
มันรั่ว แรงอยู่ครับ100 106 105 106 ได้
วิ่งเลยนะ
ได้อยู่
PG PG AA 2257
อืมบัตรประชาชน
ได้รถเรียบร้อยครับ ซื้อเจ้าของโดยตรงครับผม เอกสารพร้อมโอนแน่นอนถูกต้องตามกฎหมายครับผม วันนี้ได้มิตซูครับมิตซูทีเดียตาโต ปี 05 ครับผม ปี 2005 ก็เป็นเกียร์ธรรมดาแต่สวยครับผมรถทรงดี แล้วเล้าเหมาะกับวัยรุ่นครับผม ภายในนอก ภายในตัวนอกนะครับมาดูนี่ คอนโซลดำครับผม สวย รถขับดี
อ่า
ใครสนใจที่จะอยากขายรถให้กับผมนะครับ ผมรับซื้อรถทั่วประเทศไทยนะครับ รับซื้อรถทุกรุ่นทุกสภาพนะครับ ไม่ว่าพี่จะอยู่จังหวัดไหน ผมพร้อมไปรับซื้อถึงหน้าบ้านพร้อมเงินสดครับผมพร้อมใบสัญญาซื้อขาย ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจขายรถกับผมได้โทรมาได้ที่เบอร์ 0988585271
และนอกจากนี้ก็รับซื้อมอไซค์มือสองด้วย
เราซื้อมาใส่มือสองไว้ครับ แต่ขอให้รถมีเล่มนะครับ รถมีเล่มเจ้าของขายเองผมพร้อมไปซื้อทุกจังหวัดครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
Just shake that booty non-stop when the beat drop. Just keep swinging it, get jiggy. Get drunk up, percolate anything you want.